โย่กราบสวัสดีและขอต้อนรับผู้มัวหมองหน้าใหม่ทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับและแน่นอนนะครับว่าเทปนี้ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆนะครับไปเอาอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นลักษณะดาบใหญ่อย่างนี้นะครับ มันเป็น มันจัดอยู่ในประเภทดาบใหญ่เนาะแต่ว่าลักษณะของมันดูแปลกๆเหลือเกินนะครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้าชะแลงมรณะอันนี้นะครับหรือ death poker นะครับค่าพลังที่เขาเรียกร้องนะครับก็จะเป็นในส่วนของค่าความแข็งแกร่งค่าความชำนาญแล้วก็ค่า int หรือค่าความฉลาดนั่นเองครับนี่ครับทักษะการต่อสู้เฉพาะก็คือเป็นพ่นเพลิงภูตนะครับค่าพลังที่เกิดจากเท่าสงครามที่เป็น skill พ่นเพลิงภูตนะครับจะอ้างอิงจากค่าพลังความฉลาดนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเราอยากให้ skill แรงเท่าไหร่นะครับเราก็จะต้องอัพ int หรือค่าความฉลาดให้มากครับ และในส่วนของการโจมตีกายภาพนะครับนั่นก็จะขึ้นอยู่กับค่าความแข็งแกร่งและก็ค่าความชำนาญนะครับนี่ครับการโจมตีแบบรูปแบบดาบใหญ่นะครับก็จะเป็นการหมุนตัวฟาดเหมือนคล้ายๆกับขวานนะครับ เท่าสงครามหรือ skill พ่นเพลิงภูตนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นไฟเพลิงมรณะนะครับแถมด้วยสถานะน้ำแข็งกัดแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะหลังจากที่ปล่อย skill ออกไปก็กดโจมตีเบานะครับจะเป็นการฟาดเส้นไฟเพลิงภูตออกไปด้านหน้านะครับแล้วก็จะทำให้ monster ที่เดินเข้ามาเหยียบนะครับก็จะติดสถานะน้ำแข็งกัดครับ อันนี้คือแบบกดปกติทีเดียวนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะอยู่บริเวณตรงหน้าเรานะครับ อ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอยากได้ไอเทมชิ้นนี้ไม่ยากเลยนะครับไม่ต้องสู้กับอะไรทั้งนั้นนะครับแม่ได้มายังไงเดี๋ยวมาดูครับ ไม่ว่าเพื่อนๆน้องๆจะมีเลเวลเท่าไหร่นะครับขอแค่เดินทางมาถึงบริเวณทุ่งแคลิดครับแล้วมายังจุดพรตรงนี้ครับ และจากจุดนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บชะแลงมรณะหรือ death poker นะครับก็เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะบิวเป็นสายกายภาพโจมตีหนักด้วยดาบใหญ่แล้วก็มีพลังเวทแถมมานะครับก็เรามายังจุดนี้นะครับแล้วก็ปรับเวลาให้เป็นช่วงเวลากลางคืนครับ นี่ครับ ถึงค่ำนะฮะ เพราะว่าเจ้าอาวุธชิ้นนี้นะครับจะโผล่มาเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นครับ นี่ครับ เมื่อเพื่อนๆออกจากจุดนี้นะครับให้เพื่อนๆมองย้อนไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ วิ่งตรงไปเลยครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะมีปักษามรณะตัวหนึ่งโผล่ออกมาครับ นี่ครับ เราต้องกำจัดเขานะครับแต่วิธีการกำจัดเลเวลบางท่านยังไม่มีเลยนะฮะให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้จะมีเป็นรากไม้เห็นไหมครับแล้วก็จะมีเป็นโขดหินอยู่นะครับให้เพื่อนๆมายืนบนโขดหินแล้วก็หันหน้าเข้าหาโขดหินด้านล่างครับลงไปครับมองเข้าไปที่ผนังครับกดนั่งฮะ ตรงนี้นั่งเฉยๆนะครับ ตอนนี้เจ้านกปักษามรณะก็จะมาอยู่บนหัวเรานะครับ มันก็จะพยายามอาละวาดอยู่อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าจุดนี้มันจะตีเราไม่โดนนะครับ นี่ครับ สุดท้ายมันก็ตกลงไปตายเองนะ เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่บางทีเพื่อนๆตกไปตายบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องท้อนะ ยังไงเราก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเนาะ ครับ และตอนนี้เราก็ได้ชะแลงมรณะมาแล้วครับ เห็นไหมฮะว่าไม่ยากเลยเนาะ สามารถนำไปใช้เก็บเวลช่วงต้นเกมถึงกลางเกมได้เลยครับ นี่สุดยอดไปเลย นะครับ ก็ได้กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเนื้อหาสาระของเจ้า death poker หรือชะแลงมรณะมันมีอะไรบ้างครับ ชะแลงมรณะนะครับจัดอยู่ในอาวุธประเภทดาบใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นอาวุธพิเศษที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่เถ้าสงครามเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้หินแร่สีขาวในการบวกได้นะครับ แล้วก็ค่าที่มันเรียกร้องก็จะมีค่าแข็งแกร่ง ค่าชำนาญ แล้วก็ค่าฉลาดนะครับ เนื่องจากมันเป็นไอเทมชนิดพิเศษนะครับ และมันต้องใช้หินแร่สีขาวในการตีบวกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเอาหินแร่ได้ที่ลุงอิจิเสนาธิการนะครับ ทางเข้าปราสาทคาเรียนะครับ บวกได้ถึงสี่นะครับ แล้วก็สามารถเก็บเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับ คราวนี้เราจะนำมาให้ลุงฮิวช์ที่เป็นช่างตีเหล็กที่โต๊ะกลมบวกนะครับ ตอนนี้ผมก็บวกสี่ไว้เนาะ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ พอบวกสี่แล้วเนี่ย แข็งแกร่งเป็นเกรด ดี ชำนาญเป็นเกรด ซี ฉลาดเป็นเกรด ดี สังเกตเห็นว่าค่าความฉลาดกับแข็งแกร่งจะเท่ากัน แต่ว่าชำนาญมันจะนำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะบิ้วให้การโจมตีกายภาพคุ้มค่าที่สุดก็ต้องอัพเป็นค่าความชำนาญนะครับ หรือ dexterity เนาะ แล้วก็ถ้าจะใช้ skill ให้แรงก็ต้องอัพค่า int นะครับ นี่ครับ เนื่องจากมันเป็นตระกูลดาบใหญ่นะครับ เพื่อนๆวิ่งมาฟาดเจ้าพวกถือโล่แบบนี้นะครับ โล่แตกกระจุยกระจายนะครับ แล้วก็เท่าสงครามพ่นเพลิงภูตนะครับ ก็สามารถระเบิด monster ได้แบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะโจมตีกายภาพให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โล่แตกเลยนะฮะ นี่ความแรงของดาบใหญ่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เป็นที่รู้กันเนาะว่าดาบใหญ่เนี่ยมันเป็นอาวุธที่ใช้งานง่ายนะครับ และเกิดเพื่อนๆ อ่าคุ้นเคยกับ moveset ของมันแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้คล่องนะครับ พาจบเกมได้แบบสบายๆนะฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูว่าการโจมตีแบบกายภาพทั่วๆไปนะครับ ซึ่งก็เน้นการหวดธรรมดานะครับ เพื่อนๆจะต้องจำ move set แล้วก็ลักษณะการออกอาวุธของอาวุธประเภท death poker นะครับ มันจะเป็นการหมุนตัวฟันนะครับ จะไม่เหมือนกับดาบกัสนะครับ ที่ดาบกัสเขาจะเน้นวิ่งมาแทงใช่ไหมครับ แต่ว่า death poker เนี่ยจะหมุนตัวฟันคล้ายๆกับขวานนะฮะ ซึ่งผมชอบนะ การหมุนตัวฟันมันรู้สึกว่ามันฟาดเต็มที่ทำให้โล่แตกได้นะ ดูนะฮะ นี่ครับ หน้าหงายนะฮะ เออ อ่า ตีธรรมดาได้เลยนะครับ ซึ่งในการเล่นเกมช่วงแรกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้าสู่ปราสาทสตอมวิลหรือจะเป็นปราสาทคาเรียรวมถึงทำ quest ของแรนนี่นะครับ ดาบใหญ่ประเภท death poker อันนี้นะครับ ก็สามารถทำให้เพื่อนๆผ่าน quest ได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็อีกทั้ง skill พ่นเพลิงภูตของมันก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ผมว่ามันก็น่าจะเป็น item อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกคุ้มค่าในการเล่นเกม แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูช่องผมนะครับ ก็สามารถไปดูวิธีการเก็บเลเวลนะครับ โดยการไปฆ่ามังกรเฒ่าเกลอนะครับ ที่ทุ่งแคลิดตรงนี้นะครับ ก็จะแนะนำไว้น้องๆก็จะได้เลเวลประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ด้วยกันนะครับอ่ะคราวนี้ผมจะพามาดู skill เฒ่าสงครามพ่นเพลิงภูตนะครับ คราวนี้จะใช้ skill อย่างเดียวนะครับ ซึ่งจะเน้นค่า INT เป็นหลักนะครับ ค่าความฉลาดนะครับ เห็นไหมฮะ กด skill ออกไปแล้วก็กดโจมตีเบาครับ มันจะทำให้ปล่อยเป็นเพลิงมรณะไปตามพื้นแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่ว่า monster ตัวไหนนะครับ หรือใครเดินเข้ามาเหยียบนะครับ ก็จะติดสถานะน้ำแข็งกัดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่ามันใช้งานได้หลากหลายนะครับ เราจะวิ่งเข้าไปฟาดทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะ หรือเราจะปล่อย skill ออกมาแบบนี้ครับ ทำให้ monster คู่ต่อสู้ของเรานะครับ ติดน้ำแข็งกัด มันก็จะทำให้การเก็บเลเวลหรือการสังหารคู่ต่อสู้ง่ายยิ่งขึ้นครับ อ่า แล้วในการสู้กับบอสนะครับ ไอ้พวก skill น้ำแข็งกัดนะครับ มันก็ช่วยได้มากนะฮะ เพราะว่าบอสบางตัวหรือ monster บางประเภทนะครับ มันก็แพ้น้ำแข็งกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ บางครั้งบางคราวที่เพื่อนๆจะต้องมาสู้กับพวกมังกรพวกนี้ฮะ เนื่องจากมังกรเป็น monster ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็โจมตีแบบกระโดดไปกระโดดมานะฮะ เราจะใช้ข้อได้เปรียบจากตรงนี้ครับ เนื่องจากพื้นที่ที่มันเหยียบเห็นไหมฮะ มันเหยียบพื้นที่ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้น skill พ่นเพลิงภูตของเรานะครับ จะได้เปรียบมากนะ เพราะว่าเราจะปล่อย skill เพลิงมรณะลงไปที่พื้นแบบนี้ครับ แล้วให้น้ำแข็งกัดมังกรครับ ดูครับ ดูเลือดมังกรนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะติดน้ำแข็งกัดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ก็หลากหลายนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ได้เนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นแบบพวกดาบคู่หรืออะไรเนี่ยมันต้องเข้าไปฟันใกล้ๆตัวใช่ไหมครับ แต่ skill พวกนี้ก็โจมตีระยะไกลแล้วก็วางกับดักไว้ที่พื้นได้นะครับ มังกรมาเหยียบก็จะติดสถานะน้ำแข็งกัดตายไปในที่สุดนั่นเองครับ นี่ ครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำชะแลงมรณะหรือ death poker ไปใช้งานเก็บเลเวลได้นะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ